คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ raphael AI ในการ generate รูปภาพนะ เบื้องต้นก็คือให้เราเนี่ยเตรียม ข้อความที่เราต้องการใช้ ในการ generate รูปภาพตามโจทย์ที่เราต้องการ จะ ได้รูปภาพนั้นขึ้นมา อย่างเช่นเราอยากจะได้ นางแบบ ญี่ปุ่น ถือกล่อง สินค้า เล็ก ยืน ในห้อง นอน ญี่ปุ่นเติมคำว่ายิ้มนะ หลังจากนั้น ให้เรามาเลือก สัดส่วน กดที่อัตราส่วนตรงนี้ นะเราจะใช้เป็นแนวตั้ง หรือจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือจะเป็นแนวนอนก็ได้ อันนี้ผมเลือกเป็นแนวตั้งนะ ส่วนสไตล์นี่ก็เป็นเรื่องของการเลือกรูปแบบภาพ ถ้าอยากให้เหมือนสมจริงก็เลือกเป็นภาพถ่าย หรือเลือกแบบภาพยนตร์ ส่วนรูปแบบอื่นๆก็จะเป็น รูปแบบที่ แตกต่างกันไป ที่ผมใช้ประจำก็จะเป็นภาพถ่าย หลังจากนั้นก็ เลือกเรื่องแสงจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้ จะมีรูปแบบแสงให้เลือกหลายแบบ อย่างแบบสตูดิโอเนี่ยภาพก็จะ สว่างใสชัดนะ องค์ประกอบก็เรื่องของรายละเอียดมุมกล้องต่างๆนะ อันนี้ข้ามไป เอาง่ายๆ หลังจากนั้น ให้เรามากดสร้าง ระบบก็จะเริ่ม generate รูปให้เรา ระบบจะ generate มาให้เราครั้งละ 4 รูปใน AI raphael ข้อดีของ AI raphael คือมันฟรี นะ เราจะ generate กี่ครั้งก็ได้ ไม่ต้องลงชื่อเขาใช้อะไรทั้งสิ้น นะเนี่ยก็เริ่มได้ภาพ มาแล้ว ซึ่งสังเกตว่าคำสั่งของเราเป็นภาษาไทย หรือเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะนี่คือข้อดีของเจ้าตัวนี้เลย เนี่ยเราก็จะได้รูปนางแบบมาแล้ว ซึ่งรูปนางแบบพวกนี้ ในกรณีที่เรามองว่า ทำตามคำสั่งได้จริง แต่กล่องสินค้าอาจจะไม่ตรงกับสินค้าที่เราต้องการจะใช้ วิธีการถัดจากนี้ไปก็คือเราต้องไปตัดต่อด้วยโปรแกรม Photoshop หรือ Canva เอา แต่ ผมมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นอีกก็คือให้เราใช้พร้อมเดิม นะพร้อมเดิม อันนี้คือเรียกว่าพร้อมนะคำสั่ง นะ นั้นกดมา ที่ตรงนี้เราเพิ่มรูปภาพ ให้เราเอารูปไกด์ไลน์นางแบบที่เรามีอยู่ มาใส่เป็น guideline ไป แล้วใช้ข้อความคำสั่งเดิม ให้สังเกตตรงนี้จะมีเปอร์เซ็นต์เขียนอยู่ นะ ถ้าเราลดเปอร์เซ็นต์น้อยๆต่ำกว่า 30 ลงมา การ generate รูปจะเปลี่ยนแปลงนางแบบไปค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ถ้าเกิดมากกว่า 30% ขึ้นไป จะอิงหน้านางแบบเหมือนเดิม หน้านางแบบจะไม่ค่อยเปลี่ยน นะอันนี้จะ generate จากเบื้องต้นให้ดูก่อนเลย รอสักครู่ สังเกตว่านางแบบจะ มีความคล้ายกับนางแบบที่เป็นตัวต้นแบบที่เราใส่เข้าไป คือใส่สายเดียวเหมือนกันละ แต่กล่องอาจจะยังไม่ใช่ เดี๋ยวรอดูนิดนึง อันนี้เป็นเพราะสาเหตุเราไม่ได้เลือกสไตล์ หรือไม่ได้กำหนด เรื่องของอายุนางแบบ รอนิด โอเค สังเกตว่านางแบบจะเริ่มคล้ายกับตัวอย่างที่เรา ใส่ลงไป คราวนี้เราจะเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ นะให้สูงขึ้นอาจจะเป็นสัก 40 ก็ได้41 นี่แหละ ใช้คำสั่งเดิม กำหนดเป็นภาพถ่ายนะ เมื่อกี้ลืมกำหนดไป กดสร้าง คราวนี้มาดูว่าภาพมันจะอิงกับภาพต้นแบบเราพอสมควรเลย สังเกตดูว่าตอนนี้นางแบบจะอยู่ใน action เดียวกันกับต้นแบบของเรา เสื้อผ้าจะคล้ายกับ ต้นแบบของเราแต่หน้าตาจะมีความเปลี่ยนแปลง ซึ่งในรูปกล่องเหล่านี้เราสามารถจะใช้ Magic Grab ในCanva เอากล่องออกแล้วเอากล่องสินค้าเรามาใส่แทนได้ วิธีบันทึกก็คือกดเข้าไปที่รูปภาพแล้วกดดาวน์โหลด แค่นี้ โอเค เบื้องต้นก็ ประมาณนี้